จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายวันอาทิตย์ที่ 10 มกราคม พุทธศักราช 2564 จ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่ง บักสีดาคือเก่าจ้า บักสีดาพันธุ์กิมจูเนาะ หลังจากที่เราได้ทำการตัดยอดออกเรียบร้อยแล้ว ยอดใหม่ ก็เริ่มมาแล้วจ้ะ นี่จะเป็นยอดใหม่กำลังแตก บักสีดากิมจูเฮานี่อายุ 8 เดือน เฮากำลังไว้หมากนี่คือหมากชุดแรกเด้อจ้าพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้ หลังจากที่เราตัดยอดได้ 3 อาทิตย์ ยอดใหม่ก็เริ่มแตกออกมาหลายแล้วจ้ะ ย้อนแสง มันจะเป็นยอดใหม่นะจ๊ะ หมากชุดแรกก็บ่ทันใหญ่จ้ะ หมากนี่ เป็นก้อนหมู่ ก็เลยทรงใหญ่แหน่ ผิวบ่สวยปานใดเพราะว่าเรา ปลูกเราบ่ได้ใช้สารเคมีในการกำจัดแมลงก็คือเราปลูกธรรมชาติเนาะจ้ะ ใช้ปุ๋ยก็ ปุ๋ยอินทรีย์เรานี่ล่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ผสมปุ๋ยวิทยาศาสตร์แหน่จักหน่อย พอได้บำรุงต้น อันนี้ หมากชุดแรกก็สิอยู่ที่ประมาณนี้เนาะจ้ะ บ่ทันใหญ่ปานใด การให้น้ำสวนบักสีดาเรานี่ก็จะให้น้ำระบบน้ำแบบยังใช้สายยางฉีดอยู่ ใช้น้ำ ฉีดเอาเนาะจ้ะเพราะว่า ระบบน้ำเราก็ยังบ่พร้อม บักสีดาสวนนี้มีอยู่30ต้น ก็ปลูกไว้ท่ากินจ้า พ่อบ้านเพิ่นสั่งมา ฝรั่งกิมจูว่าซั้นก็เลยลองปลูกเบิ่งก็ ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ เพราะว่าดินตรงนี้ เฒ่าแม่บอกว่ามันเป็นดินก้ามปูว่าซั้น ดินเวลา นี่ เวลาถูกน้ำนะจ้ะ มันจะเป็น แข็งแข็งจั่งซี้นะน้ำสิบ่ค่อยซึม เราก็ ผสมขี้งัวขี้ควายแหน่ บริเวณลำต้นมัน นี่เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นดินจั่งซี้นะ ปลูกมัน ก็บ่งามปานใดก็เลยลองเอาบักสีดามาลงเบิ่ง นี่จ้าลักษณะของดินเฮาเนาะพี่น้อง สิเป็นดินจั่งซี้ล่ะ ปลูกอิหยังก็บ่งามปานใดมันแข็งอะนะ คันบ่มีน้ำนี่เรียบร้อยเลยจ้ะบ่เหลือ เราก็ต้องอาศัยการใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายแหน่จักหน่อย ผสมผสานกันไปเพื่อที่จะให้ดินมันร่วนซุยเนาะจ้ะ สิเป็นสวนบักสีดา หน่วยนี้ก็บ่ห่อแล้วนี่บ่ทันได้ห่ออยู่ บริเวณรอบๆ เป็นป่า <laughs> ป่าสิอยู่ทางหลัง อันนั้นจะเป็นสวนแก้วมังกรแล้วก็ หม้องอันมีผาเขียวๆมุงอยู่นั่นก็คือต้นบักทุเรียนเรา ทดลองปลูกบักทุเรียนเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปอัปเดตให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดหลังจากที่มันแตกยอดไปแล้วเนาะทุเรียนเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบักสีดา ฝั่งทางพู้น ต้นบ่งามเลย บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง ดินก็คือกันอยู่เดะพี่น้องแต่หั้นต้นบ่ใหญ่แหมปลูกพร้อมกัน บักสีดา8 เดือน ต้นยังบ่เพียงเอวเลย นี่ ลักษณะดิน ดินก็เป็นแบบนี้จ้ะ ก็น้ำก็ซึมอยู่เดะ แต่เป็นหยังคือบ่งามก็บ่รู้คือกันปุ๋ยก็คือจั่งใส่เท่ากันอยู่ แต่ไก่น่ะมักเขี่ยดีดีต้นนั้นน่ะ ใกล้สิบ่รอดแล้วจ้ะพี่น้อง ใกล้สิไปทางเพิ่นแล้ว แต่สามสี่แถวนั้นงามอยู่ ใช้ได้อยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะมาอัปเดตอันบักสีดา หลังจากที่ตัดยอดไปเบิ่ง ว่า มันมีพัฒนาการจั่งใดแหน่เนาะ ยอดเริ่มแตกแล้วเดี๋ยวสิได้เอาปุ๋ยมาใส่เนาะพี่น้อง แต่อันหนึ่งนี่ แมงอันนี้นะ มักมักพี่น้องนี่ แมงอิหยังบุนี่ นี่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  ปีกแข็งๆดอก หยิกก็บ่ตายจั่งซี้นะ นี่จ้ะ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นี่ แมงอิหยังนี่มึง หยิก นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมักคักอยู่นำต้นบักสีดา ตั๊กแตน ตั๊กแตน หลายห่าลางต้นสี่ห้าโตเนาะ แต่ก็ยังดีแน่ที่อันใบ มันก็ยังโอเคอยู่ อันนี้ก็รอบๆ บริเวณสิเป็นป่าเนาะจ้ะ แมงก็เลยส่งหลายแน่ ปลูกตามธรรมชาติจ้ะ ปลูกกิน เหลือกะขาย แต่ก็มีแผนว่าสิขยายอีกอยู่ <laughs> เพราะว่าเห็นว่ามันใช้ได้หั้นนะ ว่าสิขยายอีกจัก 100 ต้นนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อันซุมห่ออยู่นี่กะห่อไว้เป็นเดือนแล้วล่ะ บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ จ้ะ บ่มีหยังหลายจ้ะ มาอัปเดตบักสีดาให้เบิ่งซื่อๆ สำหรับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง